จากความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าตลอดสาย หน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา โดยมีผลการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ การจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนภายใต้โครงการน้ำดีไล่น้ำเสีย โดยนำน้ำดีจากคลองส่งน้ำแม่แตงเข้าสู่คลองแม่ข่า และคลองผันน้ำ จากลำน้ำแม่สาผ่านลำเหมืองสาเข้าสู่คลองแม่ข่า เพื่อเป็นต้นทุนแก้ไขปัญหาน้ำเสีย และสามารถผันน้ำเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของเมืองเชียงใหม่ ในการรักษาคุณภาพน้ำแม่ข่า และช่วยระบายน้ำบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองได้ การจัดทำแก้มลิงเพื่อเพิ่มความจุของน้ำ เช่น แก้มลิงฝายแม่แตง อำเภอแม่แตง แก้มลิงกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สาม พร้อมอาคารประกอบอำเภอแม่ริม แก้มลิงศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง พร้อมอาคารประกอบอำเภอแม่ริม การขุดลอกคลองแม่ข่าและลำน้ำสาขา เช่น การขุดลอกคลองแม่ข่า ตั้งแต่ถนนสมโภชเจ็ดร้อยปีจนถึงประตูน้ำมหิดล ตำบลหายยา อำเภอเมืองเชียงใหม่ การขุดลอกคลองแม่ข่าช่วงปลายน้ำ ตั้งแต่ประตูมหิดล จนถึงแม่น้ำปิงบริเวณประตูน้ำบ้านดอนชัย ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ การขุดลอกคลองแม่ข่าน้อย การขุดลอกลำเหมืองกลาง การขุดลอกลำห้วย ลำเหมือง รางระบายน้ำ การขุดลอกเหมืองสา การขุดลอกดิน รวมถึงการกำจัดวัชพืชผักตบชวาในคลองแม่ข่าน้อย สอง การพัฒนาคุณภาพน้ำ เช่น การก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสีย การก่อสร้างท่อรวบรวมน้ำเสีย การก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม พื้นที่ชุมชนเมืองเชียงใหม่ การเฝ้าระวัง ตรวจและบังคับใช้กฎหมาย กับแหล่งกำเนิดมลพิษตามแนวคลองแม่ข่า การใช้มาตรการเชิงรุกให้คำแนะนำ เทคนิคการบำบัดน้ำเสีย ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมาย การติดตั้งถังดักไขมัน การจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียแบบครัวเรือน ได้แก่แบบบ่อเกรอะ บ่อซึม แบบระบบบำบัดน้ำเสียแบบสามถัง แบบถังกรอง ดักไขมัน รวมถึงการเฝ้าระวังการทิ้งน้ำเสียจากอาคาร และฟื้นฟูแหล่งน้ำสาธารณะ สาม การส่งเสริมการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองแม่ข่า โดยการปลูกต้นไม้ ดอกไม้ริมถนนเลียบคลองแม่ข่า การจัดทำสวนหย่อม รวมถึงโครงการหลังบ้านน่ามองคลองน้ำสะอาด โดยการปลูกไม้ดอกพืชผักสวนครัวบริเวณหลังบ้านของตนเอง สี่ ส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน ผ่านการสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการอนุรักษ์และรักษาคลองแม่ข่า การส่งเสริมธรรมาภิบาล อาทิ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ตลอดจนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนรายวิชา การแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในลำคลองตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคลองแม่ข่าจำนวน ห้า โครงการ รวมงบประมาณกว่า สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ประกอบด้วย โครงการก่อสร้างท่อรวบรวมน้ำเสีย พนังกันตลิ่ง และทางเดินสองฝั่งคลองแม่ข่า ตั้งแต่สะพานระแกงถึงกาดก้อม ระยะทาง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เมตร โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเชียงใหม่ระยะที่สอง โครงการประตูระบายน้ำศพแม่ข่าพร้อมโรงส่งน้ำพลังไฟฟ้า พื้นที่รับประโยชน์ แปดร้อย ไร่ ตำบลศพข่า อำเภอหางดง โครงการแก้มลิงศูนย์ฝึกรอดอมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม พร้อมอาคารประกอบ โครงการคืนความสวยให้คลองแม่ข่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน สถาบันการศึกษา นักเรียนนักศึกษา ร่วมกิจกรรมพัฒนาคลองแม่ข่า พร้อมกันตลอดสาย ครอบคลุมพื้นที่อำเภอแม่ริม อำเภอเมืองเชียงใหม่ และอำเภอหางดง รวมจำนวน สิบแปด แห่งเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำหรับในระยะต่อไปศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอแม่ริม อำเภอหางดง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่คลองแม่ข่าไหลผ่านทุกแห่ง ดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาคลองแม่ข่า และแผนการพัฒนาคลองแม่ข่าในวันสำคัญของชาติไทยโดยกำหนดให้มีการพัฒนาคลองแม่ข่าอย่างต่อเนื่องของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการร่วมกันดูแลรักษา อนุรักษ์คลองแม่ข่าที่มีความสำคัญคู่เมืองเชียงใหม่ ให้มีสภาพที่ดี เป็นสายน้ำแห่งชีวิตที่ผูกพันกับคนทั้งสายน้ำตลอดไป ดังวิสัยทัศน์ คลองสวย น้ำใส ไหลดี ชุมชนมีสุข